ด้วยนะคะก็ยังคงลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะเมื่อวานนี้นะคะก็ไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะติดตามได้จากคุณธนภูมิเท้านอกค่ะ
ด้วยสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดอยุธยาที่หนักกว่าพื้นที่อื่นในตอนนี้ทำให้คณะคนบันเทิงใจบุญต้องเร่งระดมความช่วยเหลือไปให้ถึงที่โดยเฉพาะที่ตำบลสำเภาล่มอำเภอพระนครศรีอยุธยาซึ่งประชาชนกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หลังคาเรือนกำลังเดือดร้อนกับระดับน้ำที่ท่วมสูงกว่า สาม เมตรและแม้เส้นทางการเดินทางค่อนข้างยากลำบากเพราะต้องต่อรถลงเรือกันหลายเที่ยวแต่นั่นก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อทานน้ำใจในครั้งนี้
ตอนนี้เราก็เข้ามาที่บ้านสำเภาล่ม
ค่ะ
นะคะโอ้อยู่บนโรงเรียนนะเนี่ยท่วมถึงชั้นสอง
สอง
ค่ะ
นี่ยังอยู่บนชั้นสองนะคะชั้นล่างหมดแล้วอ่ะก็ชาวบ้านมารับแจกของจากช่องสาม
ก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะฮะ ทางช่องเนี่ยกำลังพยายามจะเข้าไปให้ถึงเพื่อช่วยเหลือทุกคนจริงๆ อย่าเพิ่งหมดหวังมีกำลังใจฮะสู้ๆ
และหลังจากคณะผู้จัดและเหล่าดาราจากช่องสามนะครับนำถุงยังชีพมามอบให้กับชาวบ้านที่ตำบลสำเภาล่มเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ทั้งหมดก็ลงเรือเพื่อที่จะฝ่ากระแสน้ำที่เชี่ยวกรากในแม่น้ำเจ้าพระยาไปที่วัดพุทธไทยสวรรค์เพื่อที่จะนำถุงยังชีพไปถวายให้กับพระสงฆ์ที่นั่นครับ ที่วัดพุทธไทยสวรรค์แห่งนี้แม้น้ำจะยังไม่สามารถทลายพังกั้นน้ำที่ประชาชนช่วยกันสร้างเพื่อปกป้องส่วนหนึ่งของมรดกโลกนี้ไว้ได้แต่พระสงฆ์ที่นี่ก็ยังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานใดมาก่อนคณะผู้จัดดาราใจบุญจึงพร้อมใจกันนำถุงยังชีพมาถวายพระสงฆ์ที่นี่ด้วย
มีความรู้สึกว่าเสียหายเยอะคือไม่ใช่แค่ตรงนี้เท่านั้นณตอนน้ำท่วมคิดว่าเดี๋ยวคงจะต้องมาถึงกับตอนที่เราจะต้องบูรณะซ่อมแซมแล้วก็เรื่องสภาพจิตใจด้วยนะคะเป็นห่วงทุกๆคนสุขภาพจิตและสุขภาพร่างกายด้วยค่ะ
ทุกๆคนก็อยากจะช่วยเนอะแต่มันขาดการประสานงานที่ดีแล้วตอนนี้สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือความปลอดภัยเข้าใจว่าทุกคนอยากลงพื้นที่แต่ต้องลงพื้นที่อย่างปลอดภัยนั่นหมายถึงคุณต้องมีตำรวจหรือมีคนพื้นที่นำทางและสำคัญที่สุดแล้วตอนนี้ที่ช่องหมดแล้วก็คือเสื้อชูชีพ
สำหรับผู้เดือดร้อนในจังหวัดอยุธยาสามารถไปขอรับความช่วยเหลือได้ที่ศูนย์กลางบรรเทาความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมของครอบครัวข่าวสามที่ตั้งอยู่บริเวณศูนย์การค้าอยุธยาปาร์ค สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้นะครับก็คือน้ำใจและการแบ่งปันเพราะถึงแม้จะมีหลากหลายหน่วยงานหลากหลายองค์กรนะครับระดมความช่วยเหลือกันมาอย่างเต็มที่แต่นั้นก็ยังไม่เพียงพอต่อจำนวนผู้ประสบภัยรวมไปถึงความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับธนภูมิเท้านอกรายงานจากจังหวัดอยุธยาครับ
ค่ะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผู้เดือดร้อนต้องการมากที่สุดนะคะนั่นก็คือเรื่องของสุขาลอยน้ำค่ะพระเอกหนุ่มมาริโอเมาเลอร์กับแฟนสาวกุ๊บกิ๊บเนี่ยนะคะก็ได้ติดตามข่าวสารโดยตลอดค่ะก็ไปรวบรวมเงินจากเพื่อนๆเนี่ยนะคะมาได้
ครับ
สองแสน บาทค่ะก็เลยไปสั่งทำสุขาลอยน้ำมามอบให้กับครอบครัวข่าวสามเมื่อวานนี้นะคะจำนวนสิบหลังด้วยกันค่ะเพื่อที่จะให้ทางครอบครัวข่าวสามนำไปมอบให้กับผู้ที่ประสบภัยเดือดร้อนต่อไปนะคะ
ฮะ มาที่เช้าวันนี้กันบ้างนะครับนักแสดงแล้วก็คู่พระนางจากละครเรื่องต้มยำลำซิ่งนะครับคุณชมพู่อารยาและปอทฤษฎีครับก็ได้มารวมตัวกันตั้งแต่ช่วงเช้านะครับมาขนถุงยังชีพจากเงินบริจาคของท่านผู้ชมนี่แหละครับผ่านครอบครัวข่าวสามรวมทั้งเรืออีกหลายสิบลำนะครับพร้อมกับน้ำดื่มรวมไปถึงขนมปังและอาหารพร้อมรับประทานเตรียมไปมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับที่ยังยังมีอีกหลายพื้นที่นะครับที่ต้องการความช่วยเหลือแล้วก็ ศูนย์กระจายถุงยางชีพนะครับของเราศูนย์ใหญ่ก็อยู่ที่อยุธยาด้วยนะครับ
ค่ะ ยังคงอยู่ที่อยุธยานะคะ เพราะว่าที่นั่นค่ะมีโบราณสถานมรดกโลกจมอยู่ใต้น้ำนะคะ ทางกรมศิลปา